จากกรุงเทพมหานครไปดูอีกจังหวัดหนึ่งที่มีการขยายผลการ สอบสวนโรคอย่างต่อเนื่องคือจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังจากที่เขาเจอผู้ป่วยรายที่ 50 ที่เป็นหญิงวัย 25 ไปเที่ยวสถานบันเทิง 5 แห่งในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปรากฏว่าหนึ่งแห่งที่เธอไปก็คือสถานบันเทิงวอร์มอัพเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็ไปเจอว่าพนักงานในวอร์มอัพติดเชื้อแม่ของเธอก็ติดเชื้อแล้วก็เจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีกล้วนไปเที่ยววอร์มอัพทั้งนั้นเลยเมื่อวานนี้เชียงใหม่แถลงเจอเพิ่มอีก4รายมีความเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงเดียวกันกับที่อยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ 50ทั้งนั้นเลยนะครับ
การแพร่ระบาด เชื้อไวรัส
โดยเมื่อวานนี้เนี่ยนะทางด้านจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวอย่างที่ผมบอกไปครับ
โคโรนา 2019 ดำเนินอย่างเคร่งครัด กรณีการจัดกิจกรรมที่มีผู้เข้าร่วมมากกว่า
ก็ เป็นไทม์ไลน์ของทั้ง 4 คนที่เปิดมาเพิ่มเนี่ย
คนแต่ไม่เกิน 200 คน หากมีความจำเป็น
ล้วนแล้วแต่มีความเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง
ต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่
เดียวกับผู้ป่วยรายที่ 50 ทั้งนั้นเลยนะครับ
ที่คณะกรรมการโรคติดต่อ
ลองฟังเสียงแถลงข่าวของดร.ทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานโรคติดต่อสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ดูครับ
จังหวัดมอบหมาย ก่อน
ผู้ติดเชื้อทั้ง 4 รายมีประวัติการเดินทางไป ร้านวอร์มอัพคาเฟ่ในคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับและพบว่าผู้ติดเชื้อทุกรายมีการเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้นะครับซึ่งได้แถลงข่าวไปแล้วจากการตรวจสอบ ของทีมสอบสวนนะครับเราพบเห็นว่าทุกคนที่เข้าไปใช้บริการในช่วงเวลานั้นไม่ส่วนใหญ่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับและก็ไม่รักษาระยะห่างในการที่จะนั่งเว้นระยะกันนะครับทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคในครั้งนี้ได้นะครับส่วนประชาชนที่เดินทางไปยังร้านวอร์มอัพคาเฟ่ระหว่างวันที่ 31 และถึงวันที่ 3 มกราคม 2564 ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับที่ยังไม่ได้รับการตรวจนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับการติดต่อหรือว่า สงสัยว่าตัวเองเป็นผู้เสี่ยงสูงหรือเปล่าแล้วก็เดินทางไปในช่วงวันที่ 31 ธันวาคมถึง 3 มกราคมนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากที่เราตรวจคัดกรองไปแล้วเนี่ย702 คนเนี่ยนะครับให้ไปรับบริการตรวจนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็จะมีการนำรถพระราชทานนะครับรถชีวนิรภัยเนี่ยนะครับไปตั้งอยู่บริเวณหน้าร้านวอร์มอัพคาเฟ่
นอกจากนี้เนี่ยนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดเชียงใหม่เขาก็มีการประชุมกันอย่างต่อเนื่องแทบจะทุกวันมีมาตรการออกมาเพิ่มเรื่อยๆมาตรการล่าสุดที่ออกเพิ่มเมื่อวานนี้หลังจากประชุมเสร็จก็คือตลาดสดศูนย์แสดงสินค้าห้างคอมมูนิตี้มอลล์ศูนย์ประชุมสถานที่จัดนิทรรศการร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตฟิตเนสร้านขายยาคลินิกสถานพยาบาลเอกชนอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำนวดหน้าจะต้องยกระดับให้เข้มงวดขึ้นไปอีกส่วนความคืบหน้าในการติดตามผู้สัมผัส ที่ไปวอร์มอัพมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคมนี่ติดตามไปได้แล้ว 419 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกลุ่มอื่นๆอีก 179 รายทั้งหมดเนี่ยเป็น 598 ราย พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสิ้นเนี่ย 8 ราย จากที่ตรวจไปแล้วเกือบ 600 เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ยังถือว่าเป็นจำนวนที่ยังไม่มาก นอกจากนี้เนี่ยก็เกาะกลุ่มกันอยู่ในกลุ่มสถานบันเทิงเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ 50 นี่แหละนะครับ ยังไม่เป็นลักษณะว่าเป็นการระบาดแบบ super spreader นะครับ ยังอยู่ในกลุ่มที่ยังสามารถหาได้นะฮะ ดร.ทรงยศเนี่ยบอกด้วยว่าฝากไปถึงประชาชนที่ไปเที่ยววอร์มอัพตั้งแต่คืนเขาดาว 31 ธันวาปีที่แล้วจนถึง 3 มกราปีนี้ ทุกคนที่ไปวอร์มอัพถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ตรวจ ส่วนของวอร์มอัพเนี่ยมีคนมาตรวจแล้ว 702 คน กรุณาไปตรวจด้วย ไปที่ไหนง่ายๆเลยก็ไปที่ร้านวอร์มอัพนั่นแหละ เพราะว่า 10 โมงถึงเที่ยงวันนี้ เขาจะมีการมาตั้งรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน มาตรวจให้คุณฟรีๆ หรือจะไปตรวจที่โรงพยาบาลอื่นๆ ในจังหวัดก็ได้ทั้งหมดนะครับ ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เถอะครับ ในบ้านในเมืองของคุณเองจะได้ปลอดโรคนะครับ ควบคุมได้โดยเร็ว แต่ทีนี้กับตัวร้านวอร์มอัพเองล่ะ มีความผิดหรือไม่ มีความผิดนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ โดยนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบหมายให้นายจักรินทร์ศิรินทรภูมิปลัดอำเภอซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆเนี่ยนะครับ ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับร้านวอร์มอัพคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ ข้อหาความผิดก็คือฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ แล้วคุณเนี่ย ไปเปิดให้บริการเกินกำหนดเวลาในคืนวันเขาดาว 31 ธันวาคม 2563 ต่อเนื่อง 1 มกราคม 2564 แล้วมันไม่ใช่แค่ฝ่าฝืนเฉยๆ แต่ฝ่าฝืนแล้วปรากฏว่าทำให้เกิดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นอกจากเรื่องฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแล้วเนี่ยก็ยังถือเป็นการฝ่าฝืนข้อกำหนดมาตรา 9 ของพรกฉุกเฉิน ประกอบกับคำสั่งของสบคอีกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะ 2 ข้อหาจากเรื่องพฤติการเดียวกันนี่แหละนะครับเดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะดำเนินคดีอย่างจริงจังไปถึงไหนอย่างไรนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ